วันนี้นะครับผมก็มี Honda Civic นะครับตาโตเลฟนะครับเป็นเครื่อง ดี สิบหก วาย แปด ครับเกียร์ออโต้สี่ สปีดครับรถคันนี้เป็นรถยุคเก้าสิบที่กระแสกำลังนิยมมากนะครับรถกระแสอีกแล้วราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆแน่นอนนะครับ วันนี้ Civic อี เค ตาโตเลฟคันนี้ผมก็ได้ทำสีใหม่รอบคันนะครับคันนี้เก็บสีใหม่เรียบร้อยเก็บงานเรียบร้อยครับพี่ตั้มก็ได้จัดทำสปาภายในและภายนอกให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับรถคันนี้มันจะสวยขนาดไหนครับเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับว่ารถคันนี้มันจะสวยสดขนาดไหนครับห้องเครื่องเดิมด้วยหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วยครับคันนี้สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับก็จะเป็น ดี สิบหก วาย แปด เป็นเครื่องยนต์ วี เทค ครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เรามาดูคันหน้านะครับคันหน้าก็จะเป็นคันหน้าเดิมนะครับคันหน้าเดิม อาร์คเดิมมาร์คเดิมเพจยังอยู่ครบครับรถอาจจะมีไล่คานมาบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถมือสองแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนไล่คานคือไล่สีรถเดิมครับห้องเครื่องสีเดิมหมดนะครับห้องเครื่องจัดว่าสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับยางหลังเครื่องเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ห้องเครื่องเดิมตัวนี้เป็นปี สองพัน แท้นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ วี เทค นะครับปี สองพัน เนี่ยเลขตัวถังก็จะเป็น แปดหก นี่ แปดหก ขึ้นนะครับถ้าปี สองพัน ปี เก้าเก้า ก็เป็น แปดห้า ปี เก้าแปด เก้าเจ็ด เป็น แปดสี่ อ่ะโอเคครับ ตัวนี้แบตเตอรี่แบตลูกเล็กหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทดีนะครับสตาร์ทง่ายนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับแล้วก็ห้องเครื่องนะครับเบ้าเดิมอาร์คเดิมมาร์คเดิมทุกอย่างนะครับเบ้าโช้คเดิมสีเดิมนะครับสีห้องเครื่องเนี่ยเดิมมากนะครับแล้วก็มาร์คเดิมจากโรงงานครับเม็ดอาร์คก็ยังอยู่นะครับเมสพอสนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์เดิมก็ยังอยู่นะครับเป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานครับ รถสวยบางมากนะครับสีสันก็สวยงามมากเพราะว่าคันนี้ผมได้จัดทำสปาให้ใหม่ทั้งคันเลยทั้งภายในและภายนอกแล้วก็จัดว่าสีเนี่ยสวยมากนะครับคันนี้แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยเดิมเพจเดิมนะครับไฟหน้าก็ยังสวยอยู่นะครับไฟหน้าสวยใสอยู่นะฮะไฟหน้าก็จะเป็นของเดโป้นะครับเป็นงานไต้หวันนะครับด้านซ้ายของตัวรถนะครับรถก็จะมีฝั่งนี้บ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะไฟแตกอะไรเงี้ยครับก็เปลี่ยนมาใหม่แต่ว่าไฟนี้เป็นของแท้เดิมจากโรงงานครับฝั่งนี้ นะครับเป็นไฟหน้าแท้เดิมจากโรงงานครับเป็นสแตนเล่แท้ Honda เลยนะครับอ่ะ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเก็บห้องเครื่องให้นะครับ ซีลยางฝาวาล์วเนี่ยผมก็จะเก็บให้นะครับแล้วก็ตอนนี้คือยังไม่ทันได้เก็บนะครับตอนนี้ยังไม่ทันได้เก็บแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำสปาไอ้ตรงนี้ให้ก่อนนะครับแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ารถมันเก่าแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางตรงนี้ให้นะครับอ่ะ พอปิดฝากระโปรงลงนะครับพอปิดฝากระโปรงลงเนี่ยเส้นสายก็จะเป็นเส้นสายเดิมนะครับ เส้นสายเดิมแท้จากโรงงานเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับนี่ เส้นสายเดิมแท้จากโรงงานคิ้วเดิมแท้จากโรงงานไฟเลี้ยวแท้จากโรงงานครับสีสันสวยงามมากนะครับเพราะว่าสีสันเนี่ยผมได้จัดทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับนี่ แล้วเป็นรถที่บางมากครับเป็นรถที่บางมากนะครับ เก็บงานถือว่าเด็ดนะครับเก็บงานถือว่าเด็ดเพราะว่าข้างในนะครับพี่ตั้มช่างตั้มก็ได้จัดทำสปาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ รถกลิ่นอับกระจกน้ำเข้าก็แก้ไขให้นะครับตรงนี้ ถึงเป็นรถหลักหมื่นแต่ผมดูแลใส่ใจรายละเอียดดีมากนะครับภายในสวยมากนะครับภายในตอนนี้ก็กลิ่นค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วเพราะว่าตอนแรกน้ำจะเข้าแผงประตูยังอยู่ครบนะครับก็คือความสวยงามก็ยังอยู่ครบนะครับ มีบ้างนะครับแผงประตูเนี่ยผมให้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือรถใหม่ นะครับผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ตรงนี้ก็จริงๆอ่ะผมอยากหาซื้อใส่นะแต่ผมยังหาไม่เจอไอ้ตรงเนี้ยครับแต่ก็ไม่เป็นไรมันเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเล็กน้อยมากนะครับเราเน้นไปทางเครื่องยนต์ดีกว่านะครับแล้วก็แผงประตูเนี่ย ร่องรอยการใช้งานของแผงประตูเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับนี่ ภายในสวยครับเบาะนี่ก็เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานผ้าประตูแผงประตูก็เป็นผ้าเดิมจากโรงงานเบาะข้างในสวยมากนะครับนี่ข้างในสวยมากจริงๆนะครับให้ตากล้องถ่ายให้ดูเลย เบาะสวยจริงๆครับเบาะเดิมนะครับเบาะไม่มีขาดส่วนทรงเบาะ สำหรับฟองน้ำนะครับก็ยังดีเลยนะครับฟองน้ำก็ยังดีอยู่นะครับ ด้านในนะครับก็ถือว่านั่งสบายครับเพราะว่าเบาะผ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะนั่งสบายกว่าเบาะหนังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ความสะดวกสบายก็จะมีเท้าแขนด้านหลังให้นะครับตรงนี้นะครับ ก็รถยุคเก้าสิบก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคครับ เพดานฝ้านะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะฝ้าเพดานนะครับก็สวยใสสะอาดนะครับพี่ตั้มก็พยายามขัดให้ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าที่จะทำได้นะครับภายในก็ยังสวยครับสวยมากนะครับเบาะด้านหน้านะครับคู่หน้าเนี่ยก็ยังสวยมากนะครับดูจากทรวดทรงของเบาะนะครับ แล้วก็สวยมากจริงๆนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยมากนะครับด้านหลังก็สวยครับด้านหลังสวยมากโอเคครับเราก็จะมาดูนะครับในส่วนของประตูนะครับประตูก็ปิดนุ่มทุกบานนะครับนี่ ถึงเป็นรถเก่าแต่ผมคัดรถพยายามคัดรถให้มันได้ร้อยนะครับ อ่ะฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เสาประตูนะครับเสาประตูน็อตไม่เคยขยับครับน็อตก็ยังสวยอยู่นะครับน็อตไม่เคยถอดนะครับผมทำสีก็ไม่ได้ถอดประตูนะเพราะมันจะเสียเสน่ห์ของรถนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับถือว่าเป็นรถเก้าสิบที่ ครบจริงๆนะครับก็ถือว่าครบนะ เสน่ห์ของมันของรถรุ่นนี้ก็เพราะว่ามันเป็นปี สองพัน ครับ เพราะว่ามันจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เป็นเกียร์ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว อัตราการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลมากนะครับ คันนี้ผมขาย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ นี่สีสันสวยครับ สีผมให้ร้อยแล้วเพราะว่าผมทำใหม่นะครับ สีผมทำใหม่ก็ให้ร้อยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ที่แก้ไขให้ก็คือว่า เปลี่ยนลูกยางขอบกระจกให้ใหม่นะครับ เพราะว่ามีอาการน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าบ้างนะครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ถือว่าพี่ตั้มจัดให้เต็ม steam นะครับ ทำเท่าที่ทำได้ครับทำเท่าที่ทำได้ มาดูฝั่งซ้ายของตัวรถครับเม็ดอาร์คเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยจริงๆอ่ะมันเดิมหมดครับ เพราะว่าถอดออกมาก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย มันเป็นพลาสติกครับถอดยากนะครับ แต่ว่าดูจากเสานะครับ เสาเดิมนะครับน็อตไม่เคยขยับครับน็อตประตูไม่เคยขยับครับนี่น็อตสวยนะน็อตประตูไม่เคยขยับครับ ประตูยังปิดนุ่มทุกบานนะครับ test การปิดประตูให้นี่ครับ อันนี้เก็บงานให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รถที่ตอนที่มานะครับ ตรงนี้หักนะครับ ตรงนี้หักผมก็ได้เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ประตูปิดนุ่มนะ ยางชิดสนิทกันนะครับ นี่ ยางชิดสนิทกัน ขอบประตูประตูยางกระจกหน้าเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ทำสีใหม่นะครับ เพราะว่าทำสีทั้งคันเลย เพราะว่ารถเก่ารถยุคเก้าสิบเนี่ย สีค่อนข้างที่จะ ซีดนะครับ แล้วก็สี drop นะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะของรถอายุเยอะๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ผมไม่รู้นะว่าทำไมเขาเรียกว่าท้ายข้าวโพดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเป็นปี สองพัน นะครับ ด้านหลังสวยครับ เส้นสายดีครับ นี่เส้นสายดีมาก เส้นสายดีมาก เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูเนาะว่าช่องยางอะไหล่มันเป็นยังไงนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีนะ คันนี้เครื่องยนต์ดีมากนะครับอ่ะ มาดูช่องยางอะไหล่กันนะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลัง ตรงนี้ไฟพี่ตั้มยังไม่ได้ใส่ให้นะครับอ่ะใส่เข้าไปได้เลย ไฟลืมใส่ สงสัยลูกน้องรีบ เป็นไฟเบรกอ่ะโอเค เรียบร้อย ช่องยางอะไหล่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ช่องสวยมากนะครับ ไม่มีรอยเจาะถังแก๊สนะครับ ไม่มีรอยเจาะถังแก๊ส เป็นห้องฝาเดิม ทุกอย่างเดิมนะครับ ข้างหลังไม่มีการชนท้าย ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ ก็ทำความสะอาดเท่าที่ทำได้นะครับ ลดราคาหลักหมื่น ผมก็จะไปเอากำไรหลักแสนมันเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปได้ยากมาก แล้วผมเก็บลดราคาหลักหมื่นขนาดเนี้ย คิดดูว่าเม็ดอาร์คเดิมนะครับ สีสันเดิมมากนะครับ ดูตรงนี้นะฮะ สีสันเดิมมากนะครับ ตรงนี้สีเดิมแต่ว่าทำสีมาถึงข้างในตรงนี้นะครับ คือผมทำเองนะครับ แล้วก็พับเดิมอาร์คเดิมจากโรงงานครับ ด้านซ้ายของตัวรถ ด้านขวาของตัวรถด้านหลังครับ นี่พับเดิมอาร์คเดิมจากโรงงานครับ ตรงนี้ก็พับเดิมอาร์คเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ ฝาท้ายเดิมจากโรงงานก็ถือว่าสวยมากนะครับ สวยมาก แล้วปิดท้ายลงมาเนี่ย ปุ๊บปิดง่ายมาก นะครับ ปิดง่ายมาก เพราะว่ารถคันนี้มันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ถ้าเกิดว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุหนัก หรือว่าเลยเคยรถเคยจัดทรงมาเนี่ย มันจะปิดยากละอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดแล้วมันก็จะเด้งนะครับ แต่ว่าอันนี้ปิดง่ายมากนะครับ ประตูประตูเข้ากันหมดนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูครับ โอเคครับ คันนี้นะครับผมก็อัปเดตอีกทีนึง เปลี่ยนหม้อน้ำให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำให้ใหม่ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหม้อพักน้ำให้ใหม่เลยสดๆร้อนๆ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนยางฝาวาล์วให้ใหม่อีก แล้วก็พ่นตรงนี้ให้ใหม่นะครับ เพราะว่า มันโดนน้ำอะครับ เวลาเติมน้ำอะไรมันก็เป็นสนิมอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้เก็บงานให้ใหม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยสำหรับผมนะครับ อ่ะสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ รถค่อนข้างจะสตาร์ทง่ายมากครับทุกคน เพราะว่ารถคันนี้นะครับเครื่องสดมากนะครับ เพราะว่าผมขับมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ผมขับมาจากเชียงใหม่เนี่ยความร้อนปกติหายห่วงครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนหม้อน้ำมาจากเชียงใหม่เลย เพราะว่าผมต้องขับไกลนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ หายห่วงแน่นอน ผมการันตีเลยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ถ้ามันพังก็พังกับผมละนะครับ เพราะว่าผมขับมาจากเชียงใหม่เนี่ย ผมเท้าหนักอะ เครื่องยนต์ วีเทค เนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ คันนี้ก็จะมีพวงมาลัย power ด้วยนะครับ ก็ถือว่าออปชันเนี่ยครบมากนะครับ power ไม่หอน แอร์เย็น แอร์เย็นมากนะครับคันนี้ คันนี้แอร์เย็นมากจริงๆนะครับ อ่ะโอเค โดยรวมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพอดีช่างเขารอ คิวไอ้นี่อยู่นะฮะ เปลี่ยนยางฝาวาล์วให้ใหม่อยู่ แล้วผมต้องไปเปลี่ยนยางฝาวาล์ววันนี้ แล้วตอนนี้ผมนัดช่างไว้บ่าย เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนยางฝาวาล์วแล้วนะครับ ก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ อ่ะเดี๋ยวดับเครื่องก่อนแล้วกัน รถคันนี้ไมล์วิ่งเพียง สองแสนหกหมื่น เท่านั้นนะครับ สองแสนหกหมื่น ในรถยุค เก้าสิบ ในรถประมาณกี่ปีวะ สามสิบ ปีป่ะ เกือบ สามสิบ ปี ยี่สิบ กว่าปี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่อง หนึ่งหกแปด Channel ครับ ผมจะมีรถแบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆ แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ แต่รถคันนี้สวยใสสดงดงามจริงๆนะครับ เพราะว่าผมได้เก็บงานให้ใหม่จนกำไรแทบไม่เหลือแล้วนะ อันนี้ผมบอกตรงๆนะครับกำไรแทบไม่เหลือแล้วนะครับ แต่ถามว่าผมทำไปเพื่ออะไรชอบไง อันนี้ลูกค้าถามผมมาเหมือนกันว่าเก็บงานขนาดนี้จะได้อะไรจะเหลืออะไร เพราะความชอบล้วนๆครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ชอบล้วนๆคำว่าชอบเนี่ยทำอะไรก็คือทำได้ให้มันมีความสุขแค่นั้นเองนะครับ เพราะผมเป็นคนรักรถมากนะครับ ผมไม่ได้มีอาชีพนี้อาชีพเดียวนะครับ แต่ว่าผมทำตรงนี้เพื่อความสนุกเท่านั้นครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถแบบนี้ แล้วก็มีคอนเทนต์แบบนี้มาให้ทุกคนได้อุดหนุน มาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ คันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากจับจองโอนมากันได้เลย โอนจองมากันได้เลย ผมการันตีเรื่องสภาพผมอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเค ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ